โอ้ย
ฉันจะตามแกไป ที่ นี่ฝั่งกูมี ได้สักตัวไหม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปขวางมันเลย
ไปไปไป นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปกันไป
ปวดตัด
เดี๋ยวไหม
เจอเจอเจอ เจอ ลอย
กูขวางได้อะกูเอาเงาขวางได้ กูวิ่งดู
เออ มันมามึงมาดักไม้ไว้
เออ โดนกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ นู้น
ไปมา
อะไรอะไรอะไร ทางขวามันขึ้น มันมันฮิวกันอยู่เวททางกู
เออ
เจอไหม
เร็วไปเลย กำลังวิ่งไป
สามตัวเลย
เปิดแผลไว้คนเดียวพอเดี๋ยวตามเอง มาแล้วไอ้เหี้ยเป็นล้านเลยตรงนี้
เบส ขาด นี่นี่มีบิวอยู่ตรงนี้
กูลืมเลย <laughs>
ขวาไป
เออกู
เออ ไอ้เหี้ยเสร็จพอดีเลย
ได้ ได้กี่ตัว
กูเปิดแผลให้มึงได้นะเปิดไปเลย
เออ
นะ เดี๋ยว ลงบ้านฟ้าเลย นี่วิ่งมาเต็มเลย
อืม
ไอ้ชี้ยนี่แอบดูอีก อุ้ย ไปไป เออทึบใช่ไหม มีคนอยู่แถวนี้อยู่ไอ้นีออน
บิวสวัสดีเฮ้ย
เออมามา มีใครบ้าง
ได้ได้
โอเค โอเค
ไป
กูวิ่งวิ่งเจาะไปนี่เลย
หาเครื่องหาเครื่อง หาเครื่อง
นี่นี่แถวนี้มีแถวนี้นี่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 อยู่กู
เออเออ ได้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 
กูไปตีเลยมา
เออเออเอาเองตัวนี้ ห้ามอยู่ตัวเองไง
โอ้ยไม่มันปั่นเกิดเกิดเลย นี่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  โอเคกูไปทางละ นี่มันอยู่ใกล้ๆกูเลย ใช่ไหม
ได้ได้เหมือนได้ละ
มันมันอยู่มันอยู่ เดี๋ยว
เอามึงนะ
นี่มันเล่นปั่นจบเสร็จเลยเหรอมัน
ตายเลย
คงไปไกลกว่านี้ไม่ได้ดีกว่า
<laughs>
I'm sorry
เอาอยู่ฮะ อย่าเพิ่งอุ้ม
เฮ้ยชิบหายไม่ทันพุ่งไปแล้ว
เออ ไม่เป็นไรอุ้มไปเลย
เจอไหม
เจอเจอแอบดู
อยู่มือเหรอ
เออหาหาโทษเลยหาโทษเลยโทษ
อืม
เชี่ยโทษ
เจอได้
เออเอาเร็วเลยเจได้
เออเออที่กู
อยู่ในอยู่ในเออเอาเร็ว
ที่กูที่กูที่กู
เอาเร็วเอาเร็ว เดี๋ยววะ
เราวิ่งไปทางไหนทางนี้ นี่อยู่กูนี่
เออ แล้วจะ <laughs> เอ็ด
เฮียเบอร์
<laughs>
มึงจะบริ เดี๋ยวแป๊บนึง
วิ่ง
ขอดูมุมหน่อยสิ ไอ้เฮียฆ่าได้เยอะแบบนี้
ไปเก็บเป็ดเลย
หล่อเลยว่ะ
โหดร้ายจริงๆ <laughs>
มันมันเดินไวเว้ยเดินไปขวางแบบ